ทองคำโลกไปต่อไม่หยุดแค่นี้ ปิดนิวไฮ3วันทำการติดต่อกัน เข้าใกล้แล้วนะครับ 3,690 ดอลลาร์ จะถึงไหมเนี่ยนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย ทองคำโลกไปต่อไม่หยุดแค่นี้ ปิดนิวไฮ3วันทำการติดต่อกัน เข้าใกล้แล้วนะครับ 3,690 ดอลลาร์ จะถึงไหมเนี่ยนะฮะ ตลาดราคาทองคำโลกที่นิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการซื้อขายวันที่ 2 ของสัปดาห์นี้ยังไปได้สวยเลยทีเดียวครับแต่สังเกตนะมันจะมีอาการแผ่วพอสมควรนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยจะบวกกันวันละประมาณ 2 หลักขึ้นถูกไหมครับ20 30 40 ดอลลาร์เนี่ยนะครับแต่เมื่อคืนสัญญาณแผ่วมีแต่ให้ดูกันก่อนนะครับราคา gold spot นิวยอร์กเมื่อคืนนั้นปิดที่ 3,643.57 ดอลลาร์มันก็เป็นราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่นะฮะและเป็นวันที่ 3 ทำการติดต่อกันด้วยนะครับแล้วเมื่อคืนปรากฏว่าขึ้นเท่าไหร่รู้ไหม9เหรียญ32 เซนต์นี่แหละคืออาการแผ่ว คือมันไม่ขึ้นถึง 2 หลักแล้วไงทั้งที่ก่อนหน้านี้ 2 หลักแบบดูๆดันๆมาตลอดเลยนะครับถ้ากับเมื่อคืนถ้าในแง่เปอร์เซ็นต์นะก็แผ่วอีกอะ 0.2% เองนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ราคา gold spot ที่ปิดเมื่อคืน 3,643 เหรียญ57 เซนต์ต่อออนซ์นะครับเป็น new high 3 วันทำการติดต่อกันนะฮะและตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมารู้ไหมครับว่า gold spot นิวยอร์กสหรัฐนั้นปิด new high ทั้งหมด 33 ครั้ง ตัวเลขสวยจริงๆนะฮะ33 เบิ้ลๆเลยนะครับทีนี้ gold future ก็ไม่ใช่ว่าจะเรียกว่าอะไรแตกแถวนะฮะปรากฏว่าราคา Gold Future เนี่ยนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มีราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นก็แผ่วแผ่วมากเลย4เหรียญ80 เซนต์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ Gold Future ต้องขึ้น 2 หลักเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ Gold Future ปิดเมื่อคืนที่ 3,682 เหรียญปิ่มๆแต่นี่ก็คือราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์วันที่ 3 ต่อเนื่องของ Gold Future หรือราคาส่งมอบล่วงหน้าเหมือนกันนะฮะ ขึ้นแผ่วจนกระทั่งแค่ 0.1% ในแง่เปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึง 9 กันยายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนที่นิวยอร์กสหรัฐนั้น ราคาทองคำล่วงหน้า Gold Future ขึ้นทั้งหมด 32 ครั้ง new high 3วันติดนี่เท่ากับขึ้น 78เหรียญ50 เซนต์3วันติดของ gold spot เนี่ยเท่ากับขึ้นไปเท่าไหร่ ตุ๊ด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 99เหรียญ46 เซนต์เกือบร้อยนะฮะนี่ก็คือเป็นราคาทองคำเมื่อคืนที่ปิดและยังทำ new high นะครับและรู้ไหมครับว่าสูงสุดระหว่างวันยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะ สูงสุดระหว่างวันของเมื่อคืน gold spot เนี่ย 3,673.95 มันไปถึง 3,673 นะครับในขณะที่ราคาปิดของ Gold Future เมื่อคืนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับของนิวยอร์กครับ 3,682 เอาตัดทศนิยมทิ้งนะฮะ 3,682 แสดงว่ามันเริ่มเข้าใกล้ระดับ 3,690 และแม้แต่ 3,700 ซะด้วยซ้ำไปนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้เจอราคาปิดเนี่ยร่วง100 บาท เป็นราคาเปิดตลาดที่ติดลบครั้งแรกใน 12 วันทำการของราคาเปิดของบ้านเราเนี่ยนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่า บาทละ 55,000 ทองคำแท่งขายออกเนี่ย สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าจะได้เห็นครับถ้าคิดว่าสัปดาห์นี้พิมพ์สัปดาห์นี้นะฮะถ้าคิดว่าสัปดาห์หน้าพิมพ์สัปดาห์หน้าแล้วส่งมาเลยนะครับเมื่อคืนก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิมที่มันแรงไม่หยุดเพียงแต่แผ่วนิดๆคือปัจจัยที่มั่นอกมั่นใจนะครับว่า 16 17 ลงดอกเบี้ย นะฮะที่นี่ที่มั่นใจต่อไปก็เมื่อคืนมันมีตัวเลขของกระทรวงแรงงานสหรัฐ ปรับตัวเลขใหม่ ในช่วง 12 เดือน ตั้งแต่เมษายนกลางปีที่แล้วจนถึงมีนาคมปีนี้ปรากฏว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกาที่ปรับตัวเลขใหม่ใน 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นตัวเลขการจ้างงานแรงงานเนี่ยที่สูงเกินจริงถึง 911,000 คนเกือบ 1 ล้านคนนะครับถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงฮะกระทรวงแรงงานของอเมริกาทำงานกันยังไงครับเนี่ยนะฮะเนี่ยก็เลยเข้าทางโดนัลด์ทรัมป์ไงฮะที่เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับไล่ออกผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแรงงานสังกัดกระทรวงแรงงานออกเพราะว่าทรัมป์เชื่อว่าตัวเลขพวกนี้ไม่ได้สะท้อนตัวเลขจริงแล้วก็เชื่ออย่างนึงคือเขาเชื่อจริงๆเศรษฐกิจเนี่ยมันล่อแร่มาก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแล้วพอตัวเลขนี้เมื่อคืนออกมาเนี่ยนะครับหนึ่ง ตำแหน่งงานจริงเนี่ยนะฮะมันโอเวอร์มาตั้งเกือบ1ล้านคนก็แสดงว่าอะไรครับคนอเมริกันไม่มีงานทำนี่เยอะมากกว่านี้นี่นะฮะถูกไหมฮะสอง ถ้า 12 เดือนก่อนหน้านี้ทรัมป์เพิ่งเป็นประธานาธิบดีได้เท่าไหร่ตั้งแต่มกราคมเองถูกไหมฮะ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาได้แค่8เดือนเองนะฮะแสดงว่าไอ้ตัวเลขเว่อร์ของการจ้างงานในอเมริกาเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยยุคโจไบเดนนี่คือโดนัลด์ทรัมป์บอกนะฮะดังนั้นแสดงว่าอะไรครับสภาวะของการจ้างงานในอเมริกาเนี่ยมันอ่อนแรงมันไม่แข็งแกร่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า15 เดือนผ่านมาแล้วนะครับยิ่งทำให้นักลงทุนเมื่อคืนก็เลยมั่นใจครับว่าเฮ้ยมีสิทธิ์นะที่จะลงดอกเบี้ยได้อย่างที่ทุกคนกำลังหมายมั่นปั้นมือว่า 16 17เนี่ยลงแน่ๆสลึงหนึ่งเนี่ยนะครับทีนี้อีกเรื่องนึงที่ปรากฏว่าเจอเบรกนิดๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะคือเมื่อคืนดอลลาร์มันเริ่มแข็งแล้ว หลังจากที่ลงไปแบบต่ำสุดในรอบ 7 เดือนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขอโทษนะในรอบ 7 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเมื่อคืนเริ่มแข็งนะฮะในขณะเดียวกันผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาหรือว่า yield bond เมื่อคืนเนี่ยเริ่มปรับขึ้นฮะหลังจากที่ต่ำสุดในรอบ 5 เดือนนะครับคืออย่างที่บอกไปครับท่านผู้ชมครับพอในสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของคืนวันนี้และคืนพรุ่งนี้ตามเวลาในอเมริกานะฮะก็คือตัวเลขอะไรครับ เงินเฟ้อของผู้ผลิตสินค้ากับเงินเฟ้อของผู้บริโภคทั่วไปของชาวอเมริกัน ถ้าตัวเลข2ตัวนี้ซึ่งจะประกาศในคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับออกมาปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าที่คาดไว้หรือเอาแค่แบบเสมอกับสูงกว่าที่คาดไว้ทองคำไปอีกทางหนึ่งเลยฮะแต่ถ้าออกมาเสมอแล้วปรากฏว่าเงินเฟ้อไม่ได้ดื้อเลยครับกลับลงต่อซะโดยซ้ำไปเนี่ยตัวเลขตัวนี้ก็จะฉุดทองคำไปอีกทางหนึ่งเลยนะฮะเนี่ยครับและที่สำคัญคือมันก็ยังขยับเข้าใกล้ 16 ถึง 17 สิงหาที่ก็โทษนะ 16 ถึง 17 กันยายนที่จะประชุมกันอยู่ เพราะโดยตัวเลข2เงินเฟ้อที่จะประกาศพุธต่อพฤหัสต่อเนี่ยนะครับ ในการลงทุนของพวกที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนกันกับทองเนี่ยจะสลับเล่นดอลลาร์ขึ้นมาก่อนทันทีในวันที่ใกล้มากๆแต่ก่อนจะถึงวันที่ทิ้งวันสำคัญในการประกาศตัวเลขพวกนี้เนี่ยนะฮะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะทิ้งดอลลาร์ก่อนต่อเนื่องนี่คือวัฏจักรรอบวงจรของการเล่นทองคำและดอลลาร์ในต่างประเทศกันนะครับดังนั้นที่เห็นเมื่อคืนไปแล้วไปได้สวยเนี่ยนะฮะก็ถือว่าดีทีเดียวครับนั่นคือสิ่งที่ทองคำยังคงวิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะรออาการต่อไปว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับไฮที่จะเกิดขึ้นกันนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วอย่าลืมนะฮะสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าครับที่ประเทศไทยจะได้เห็นราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 55,000 บาท <laughs> นะครับถ้าคิดสัปดาห์นี้ก็พิมพ์สัปดาห์นี้ถ้าคิดสัปดาห์หน้าก็พิมพ์สัปดาห์หน้ากันนะครับสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีครับคุณบัญชาจากคุณธัญธรใช่ไหมสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับสมชายจากตลาดมีนบุรีนะครับคุณฤดูวาบอกสัปดาห์หน้านี่ก็สัปดาห์นี้สูสีเลยนะฮะโอ้คนอยากเห็น 55,000 ก็อยากเห็นจริงๆนะคนไม่อยากเห็น 55,000 ก็บอกว่าไปสัปดาห์หน้ากันต่อนะครับ